กมอะแต่ว่าถ้า
เมิร์ครับ
ถ้าเราฉันเพลเราก็จะไม่ใช่ตัวทำเกม
อะไรอะเบต้า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
ไม่รู้เห็นฟังแดง
พี่ชินตาย
ไม่ผมบอกว่าเราจะให้รอเพราะว่าคนรอมันต้องแบบ
เบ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 ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องพูดก็ได้
พี่ชินตายอยู่ฝั่ง
ขอโทษครับพี่
นั่นพี่ซีนแหลมพี่ซีนตาย คุณรั่ว
เออตัวนี้เปิดตัวนี้เปิด
ไอ้โบแม่งนอนอยู่ไหนนะไอ้โบ
ก็มันจะมา
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยพี่โบบอกเอาพี่ว่าเอาจริงไอ้เหี้ยผมก็เข้าเลย
พี่
รอรอแบบว่าไม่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 ต้องไปตัวทำเกมไม่ได้รอนรอน โบโบตายอยู่ไหนโบตายอยู่ไหน
ตรงบันไดขวามือ
ตรงบันไดขวามือเลย
ตรงตรงที่เขายืนเลยเหรอ
ใช่พี่ตรงบันไดเลยตรงเนี่ยเข้าห้อง
คือเอาง่ายนะ
เลย
แล้วแกไปทำไอ้ท่าไหน
ออกไปตรงบันไดเจอเลยพี่
เจอสอง
รอรอ SMD เขาเสด็จ
แกไปทำไอ้ท่าไหนตายอ่ะ
แล้วเราค่อยสรุปจาน
พี่หมอพี่บอกตายได้ไง
ไม่รู้มึงก็มึงก็ตายไปละไปสองคนแล้วกันยืนตรงนั้นอ่ะ
อืมโอเค
อะไรเดี๋ยวตามไปเราได้
เย็ดพี่มาก็ว่าเราซื้อตื้อโป๊ยไก่กันถึงกับถือมีดพิงรอเลยอ่ะ พี่ก็
แต่แต่ผมว่าถ้าถ้าเรามาดักรอแบบแบบเนี้ยยืนรอในข้างในแบบเนี้ยก่อนได้เปรียบกว่านะพี่ข้างในเนี้ย
รอบต่อไปนะพี่เมิร์ฟเนาะเพราะถ้าเกิด
แต่แต่แต่เออ
เจาะ ใช่ใช่
เราเราเราก็ต้องมาเยอะอะเข้ามาเซตรออะ
ให้เราต้องมาเยอะจนที่แบบว่าให้เขาคิดแต่ก่อนเข้าอ่ะเอ้ยใครวะนะ
คนดันเข้าไปแม่งถ้ามันดันไม่ถึงข้างในก็ก็โดนอ่ะ
ใช่รอไอ้คิวทองเล่นแบบเหมือนเดิมที่แบบว่าให้พี่โบเขาคอยงัดแต่พี่เราแค่ยื้ออะเอาคนมาเตรียมรอ
อันนี้ตีตีกันอยู่ป่ะเนี่ยแต่มันเฮดกับกากินางอ่ะโอ้โหเพิ่งเปิดเพลงกัน
มันเราศพเพื่อนไม่ได้เหรอพี่
พี่โบตายแล้วไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ
ไอ้ไดมอนเฮดกับกากินางตีกันก่อนเลยพี่จะไม่ยุ่งพวกพี่จะไม่ยุ่งโอเคเปล่าเออตีก่อนเลยตีก่อนเลยพวกพี่จะ
มันตีก่อนทุกรอบแล้วดิพี่
พี่โบไปนู่นเลยเหี้ย
มือเปล่าเลยตีกันเลย
มือเปล่า
พี่ไม่เข้าพี่ไม่เข้าโอเคเปล่า
ไม่ใครอ่ะ
มันเข้ามาแล้วฝั่งนี้มันเข้ามาแล้วเอ้ยมันเข้ามาแล้วข้างบนข้างบนมันเข้ามาแล้ว
ตีกันเลย
พี่ตามตายเรื่อยๆเลย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเลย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 
ไม่ต้องเข้าไม้ไม่ต้องเข้า
ไม่ไม่ที่เหลือมึงไปเข้าจากฝั่งนู้นได้ไปเข้าจากข้างล่างได้โดดไปดิ
ไปดิ
เล่นได้เล่นได้จริง
ดึงเพื่อนออกมา
เข้าเกณฑ์เข้าเกณฑ์เข้าเลย
ดึงเพื่อนออกมาดึงเพื่อนออกมา
ๆเข้าไปดิเอ้าเพื่อนเข้าไปหมดแล้วเข้าไปดิเข้าไปดิ
ไปช้อนน้ำบนไปช้อนน้ำบนไปช้อนน้ำบน
เข้าไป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 
ผมจะผมจะรีวายอยู่
เดี๋ยวอุ้มแล้วไปคืนแล้วไปคืนแล้ว
ไปไปไปชุบเพื่อนอย่าไปเบิร์ไปเบิร์ไปเบิร์ไปดึงเพื่อนเยอะดึงเพื่อนดึงเพื่อนตายเยอะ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 
โอ้หน่อยไกลนางไกลนางมามามา
ขึ้นมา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 เดมเฮดขึ้นมาเดมเฮดขึ้นมาไปนั่งไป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 ผมมียาผมเนี่ย
เล่นด้านล่างไปเล่นด้านล่างไปเล่นด้านล่าง
อย่าไปอย่าไปชุบเพื่อนด้วยเดมเฮดดูเพื่อนใครตายเด้งใครตาย
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนไก่ยางไก่ยางชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยมีฮัตตี้หน่อยมีฮัตตี้ชุบเพื่อนนะ
เล่นเล่นรีไฟ
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบอยู่ชุบอยู่
ตายตายตาย
เลเพื่อนกันกิน
ไก่กินางข้างล่างขึ้นมาข้างล่างวิ่งขึ้นมา ข้างล่างวิ่งขึ้นมา
มึงลอยขึ้นมา
ไปมึงลงเลย
เฮ้ยมึงบอกไก่กินางบอกเพื่อนว่าข้างล่างให้มันขึ้นมา ข้างล่างขึ้นมา
ข้างล่างขึ้นมาข้างล่างขึ้นมา
ข้าที่เป็นตัวชุบนี้เป็นตัวชุบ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  มึงต้องลงไปนะต้องลงไปช่วยเพื่อนนะต้องลงต้องลงฟังกูลงไปลงไป
ที่มึงควักลง
ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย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 
ลงไปลงไปเพื่อนลงไปเล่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 น ชุบไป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  ไก่ดาวมึงชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อนด้วย
แกกินน้ำชูเพื่อน
เดี๋ยวมันเฮชุบเพื่อนเดี๋ยวมันเฮ
แกกินน้ำชูเพื่อนแกกินน้ำชูเพื่อน
เด้งตบดิเด้งตบดิเด้งตบดิ
มันจะหมดแล้วแกน้ำชูเพื่อนมันจะหมดแล้ว แกน้ำชูเพื่อนมันจะหมดแล้ว
คือแล้วเพื่อนคือแล้วคือแล้วคือแล้วเป็นตัวชุบไม่ดีเป็นตัวชุบไม่ดีมึงคุยกันมึงคุยกันเตะคนนึงทีมคนนึงมึงอย่าอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่น
เดมันเฮมาชุบเพื่อนข้างบนเดมันเฮเพื่อนอยู่ข้างบนเยอะเดมันเฮข้างบนอยู่ข้างบนเยอะข้างบนเยอะเดมันเฮชุบเพื่อนข้างบนเยอะ
ดีหมด
ตายตายตายตัวชุบตาย
ชุบหน่อยโบชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบอยู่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 ชุบเจ็บอยู่
มึงฟังกูใครถือไม้เปลี่ยนมีดไก่นางใครถือไม้เปลี่ยนมีด
พี่อมอยู่ยังมึงเห็นปะ เดี๋ยวตัวจะเด้งออก
ดูเพื่อนดูเพื่อน
เฮ้ยเวลามึงชุบเพื่อนมึงอุ้มเพื่อนตามมึงด้วย
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
รีเพื่อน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 รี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 เขาจะหมดแล้วรีรีรี
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ดีหมดขอดีหน่อย
เปล่าอะไรมี่เปล่าอะไรเปล่าอะไรเปล่าอะไร
กระเป๋าหนึ่งสองหกเก้า
ไอ้ของหมดของผมหมดเกลี้ยงเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยัดไปเลยสองหนึ่งยัดไป
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใครมีเพนใครมีเพนเพนกูหมดเพนกูหมด
เลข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 
ใครเป็น
เลขเลขเลข
ไปดีหน่อย
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
เหลือ เอ ดีไหมเหลือ เอ ดีไหมเหลือ เอ ดีไหม
เพิ่มไหม
บอกเลขอะไรบอกเลขอะไรกูที่กูบอกเลข
เลข สองหกสามหนึ่งสองหก
โบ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 ดินป้าวิปเปอร์นะโบโบโบต้องต้องต้องรู้มือนะ
หน่อยหนึ่งสองหก
เดี๋ยวยื้อให้เดี๋ยวยื้อให้
มันไม่ไหวมันไม่ไหวมันทะลุมา
ขอเพจหน่อย
เปลืองเลยนะ
โอเคโอเค
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
เลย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 
มาแล้วมาแล้ว
รับไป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 
มึงไปเข้าจากข้างหลังมาดิอ้อมไปเข้าข้างหลังดิอ้อมไปเข้าข้างหลังดิ
ตัวหลุดเอาดิ
เขาขึ้นมาเยอะเขาขึ้นมาเยอะ
เออไม่เป็นไรก็ลงไปดิลงไปดิลงไปเล่นดิลงไปเล่นดิ
ดังเข้าไป SMD มึงดังเข้าไปมึงดังเข้าไปช่วยเพื่อน SMD มึงดังเข้าไป ดังเข้าไป
มึงเห็นเพื่อนด้วยหมดมึงเห็นเพื่อนนานไหม
แต่งงานเข้ามามาแล้ว
เฮ้ยมึงดึงเพื่อนออกมาด้วย
เฮ้ยตอนนี้มึงมึงแยกกันจัดเลย SMD มึงดันเข้าไปเล่นกับเพื่อนข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปข้างในเอง
โอ้ยเหี้ย
ทะลุเข้าไปทะลุเข้าไป
เข้าไปมึงเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเยอะ
เข้าไปเยอะ
เข้าไปเข้าไปมึงเข้าไปเลย
กูดึงไม่ยอมจบกูดึงไม่ยอมจบ
เข้าไป
มันสู้ยากเว้ยผมก็ไม่มีเกาะหรอกเมื่อกี้ ของหมดหรอก
ชิวมากมึงคือแล้วมึงคือแล้ว
เอาหน่อย
คือแล้วคือแล้ว
เสียไม่ได้ครับ
คือแล้ว
เคยทำการเกินการไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ทีนะทีนะทีนะ
จีจีโอ
เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนนอนไหม
ยี่สิบไม่ได้เลยดีเกิน เสียไม่ได้เลยดีเกิน
กากีนังก็บนระเบียงกากีนังกากีนังอยู่บนระเบียงกากีนังยังไม่หมดกากีนังอยู่บนระเบียง
เบอร์แล้วฟังกู
คนนึงข้างบนคนนึง
เบอร์แล้ว
อีกเอ็มดีเอ็มดีเห็นเพื่อนนอนไหมเฮ้ยเห็นเพื่อนนอนไหม
เห็นเห็นกูเห็นมอรอเออ
มาที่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 
แป้งมาทำไม เอารู้เรื่องนี่เอารู้เรื่อง
มันเก็บดิมันเก็บดิมันเก็บดิ
เกิดมาได้ใจเย็นโอ้ยยังไม่เห็นกู
ไม่เรื่อง
เหลือนอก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 
เบอร์แล้ว
พี่เบาพี่เบาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้บ่าวอันนี้ใครอ่ะ
คือหยงตีน
ยิงทำไมเมื่อกี้จะเมะอยู่แล้วใครยิงวะ
ใจเย็นใจเย็น
ตายเลยดีกว่า
เลยตัวเลยตัวเกิดเฮ้ยมันออกไปข้างนอก
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยไม่
ได้ป่ะได้ป่ะไอ้โบอยู่ไหนโบอยู่ไหน
นี่ไง
ไอ้โบไหนโบอยู่ไหนโบมามาจอดิเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวคีมให้ชุบมันมาชุบมันมา
เช็คเพื่อนด้วยเพื่อนนอนอยู่เปล่า
ไหนโบคนไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้โบไปงั้นให้หน่อยเดี๋ยว
โอ้
ไม่ไม่ไม่มันมี
ไม่ให้เพื่อนเบิร์ดไปเลย
เพื่อนลองงัดเป็นเพื่อนลองงัดเป็น
กูเมะเมื่อกี้
กูหมายถึงของกูหมายถึงของมันอยู่ในตู้คือเขาจะไม่เสียเวลาเดี๋ยวก็ให้โบไง
อ๋อเข้าใจ
โบมาดิ
คือกูมีของเอ้ยคือกูคือกูมีของแต่มันอยู่นู่นมันต้องไปทำ
เดี๋ยวกูไม่มั่นใจใช้โบไหมวะ
อ่ะไอ้เหี้ยมันอยู่กันนะน้ำไม่ได้
ใครมาก็ได้
แล้ว
ไปเอามาข้างบนอ่ะ
ฮัลโหล
มึงเข้าใจไหมน้ำมันไม่ยอมเอาไว้ในตู้ส่วนรวมเว้ยมันเอาไว้ตู้ส่วนตัวแต่กูอะมีแต่กูต้องไปทำ อันนี้โบป่ะเนี่ยใช่โบไหมเนี่ยมึงไม่กดตัวอามาละน้อง
โบฟ้าเรา
ใช่คนนี้ป่ะ
อยู่กับพี่ก๊อตอยู่กับพี่ก๊อตแล้ว
พี่ก๊อตเขาบอกอยู่กับพี่ก๊อต
ชวนมันมาดิโบเดี๋ยวพี่เอาของให้
อุ้มศพเลยอุ้มศพไป
นอกไปนอกไป
โบไปงานให้หน่อยว่าได้อะไรบ้าง
เจอกันเจอกันเจอกันลูกเจอกัน
คนละไม้คนละมือ
นะครับขออนุญาตนะขออนุญาตอุ้มนะ
ไอ oppo อยู่ไหน oppo iPhone อยู่ไหน
ก็ไปหุงดิพี่ข้าวหมดอ่ะ
เป็นไรชอบโถมกันเหรอดูเฉยๆแล้วเออ
นี่งั้นอ่ะ
อยู่นิ่งๆกันเถอะไอ้หนุ่ม
จ่อยชุบกับนางคนหนึ่งก็ได้ ใครก็ได้ปอนก็ได้ชุบกับนางคนหนึ่ง